ส่งอีกบ้างส่งอีกบ้าง
นานเหิงนานเหิงนานเหิงท่านรีบส่งคนไป คุ้มกันตระกูลซ่อง ถ้าช้ากว่านี้ก้าวเดียว เอาจริงกับพ่อข้าต้องเกิดเรื่องแน่
เกิดเรื่องเหรอ
อืม
เกิดเรื่องอะไร
ข้าข้ารู้ว่าข้าพูดแบบนี้ ท่านยากที่จะเข้าใจ อีกสักพักสร้างกวนเฮอจะใส่ชุดสีเขียวเข้ามา ตอนเขาข้ามธรณีประตู จะหดขาข้างหนึ่งกลับ แล้วจะบอกท่านว่า จวนเชียนอีอ๋องแอบนำทัพเชียนอีแฝงตัวเข้ามา ฟูกุ้ยตรวจสอบแล้วเมื่อคืนไม่มีบันทึกการโยกย้าย อาหูก็วานให้สายไปสอบถาม ถึงได้พบว่าคนกลุ่มนั้นเป็นทหารซุ่มโจมตีที่ฉูกุยหงแอบดึงตัวจากชายแดนกลับเมืองหลวง
เออข้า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 ไม่เข้าใจว่าเจ้ากำลังพูดอะไรอยู่เอ่อ
หัวหน้าเอ่อเอ่อ
นี่ เห็นไหม
ฮะ
เจ้าปรึกษาเรื่องสำคัญของเชียนอุ๋ยอ๋อง เหตุใดมายื้อยุดกันแต่เช้าเนี่ย
ข้าพูดถูกใช่ไหม
มานี่
อ่ะ
เมื่อคืน ไปสืบมาเป็นอย่างไรบ้าง
ท่านทายถูกจริง ๆ ด้วย โจรเชียนอุ๋ยอ๋องแอบนำทัพเชียนอีแฝงตัวเข้ามา ผู้กุ้ยตรวจสอบแล้ว เมื่อคืนไม่มีบันทึกการโยกย้าย
นี่ไง
เอาหูก็วานให้สหายไปสอบถาม ถึงได้พบว่าคนกลุ่มนั้น เป็นทหารซุ่มโจมตีที่ชูกุยหงแอบดึงตัวจากชายแดนกลับเมืองหลวง
นานเหิง เห็นไหมข้าพูดถูกใช่ไหม เพราะทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ข้าผ่านมาสองครั้งแล้ว
ฮะ
เรื่องจริงนะ เชื่อข้าสิ
แล้วเอ่อแล้วงั้นหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้น
หลังจากนี้ฟาบาจะถูกยึดตระกูลซ่งจะถูกจับ ดังนั้นพวกเราต้องแยกกันเป็นสองทาง ขัดขวางไม่ให้เกิดเรื่อง
เดี๋ยวสิท่านพยักหน้าอะไร นางเพิ่งตื่นนะ เชื่อได้เหรอ
ข้าเชื่อนะ
ฮะ ครั้งนี้เจะจะต้องฟังข้าห้ามลงมือโดยพลการ ทุกอย่างในวังนี้ไม่ให้เกิดการเลือกบนกำแพงเมือง แค่ทำตามแผนแล้วเล่นตามฉากสำคัญให้จบข้าถึงจะกลับไปได้ แล้วจัดการตอนจบที่ดีที่สุดให้ เอ่อผีเสื้อกลางคืนมาจากไหนนี่ ผีเสื้อกลางคืนมาจากไหนเนี่ย ฮะเป็นอะไรไป
หน้าต่าง ผีเสื้อตัวนั้น แล้วก็คำพูดที่ท่านพูด ทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เจ้าพูดเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร
ถูกต้อง ความรู้สึกแบบนี้คุ้นเคยมาก ข้าถามท่านหน่อย ในโลกของบทละครเกิดเหตุการณ์ซ้ำกันได้หรือไม่ หรือไม่ก็ เกิดใหม่ได้หรือไม่
เกิดใหม่อย่างนั้นเหรอฮะเจ้าหมายถึง infinity สินะ มีสิ ตอนที่ส่งอีเมิ่งเพิ่งทะลุเข้ามาในบทละครก็เคยประสบมาแล้ว ตอนนั้นนางแต่งงานไม่หยุดตายแล้วก็เริ่มใหม่คำพูดของพวกเราเรียกว่า ติด bug นั่น
ตายแล้วก็เริ่มต้นใหม่เลย
เออ ตอนนั้นนางอยากหลบหนีจากหนานเหิงไปแต่งงานกับเจ้าไม่ใช่เหรอ แต่เนื้อเรื่องไม่อนุญาต ดังนั้นก็เลยเกิดเป็นวัฏจักรตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่
จากนั้นก็ผ่านองค์เดิมที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นซ้ำ
ใช่ ทำไมจู่ๆถึงถามเรื่องนี้ล่ะ
ฉะนั้นหากนางเกิดใหม่ จะมีความทรงจำทั้งหมดก่อนตายด้วยไหม
ความทรงจำเหรอ
ก็หมายความว่า นางสามารถรู้ล่วงหน้าได้
ไม่หรอกมั้ง แต่ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง งั้นแผนการทั้งหมดของพวกเราในตอนนี้นางก็รู้แล้วนะสิ
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เช่นนั้นข้าก็ต้องฉวยโอกาส ชิงลงมือก่อน
เฮ้ยเอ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 ้ย
มา
เอ้ยอ่ะ
ข้าทำเอง
อ่ะอ่ะพยา
อืม
เอ๊ะเสด็จพ่อเสวยก่อนดีกว่า เอ๊ะเอ้ยโอ้เอ้ยเสด็จพ่อ
เฮ้ย ดูเจ้าสิ่งเงอะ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 ข้าทำเอง
ไม่ถูกนะเสด็จพ่อ เมื่อก่อนท่านเคยปอกส้มให้ข้าใช่ไหม
ข้าเป็นโอรสสวรรค์เคยปอกซ่อมให้คนอื่นเมื่อใดกัน นี่เป็นครั้งแรก
ฮะ ไม่ใช่สิข้าทำไมข้ารู้สึกว่าฉากนี้คุ้นเคยแล้วเนี่ยฮะเมื่อครู่ถ้าโดนน้ำส้มกระเด็นใส่ข้าก็รู้สึกว่าไม่ใช่ครั้งแรก
พูดเลวไหลอีกแล้ว
ว้า
ฟาบาท
ฮะ
องค์รัชทายาทท่านแม่ทัพ
โอ้ฮะท่านพี่เหรอ หรือว่าข้าจะตาลาย
เฮ้ย เฮ้ยเอ่อ
ท่านจะทำอะไรอะ
ฟาบาท สิ่งนี้มีพิษร้ายแรง
ฮะ
เจ้าพูดเหลวไหลอะไร ส้มแดงนิ้วเรียเป็นคนซื้อให้ข้าจะมีพิษได้อย่างไร
ท่านพี่ ข้าเอ่อเอ่อเอ่อเสด็จพ่อ ข้าไม่ได้วางยาพิษนะ ต่อให้ท่านมอบความกล้าหาญให้ลูก ลูกก็ไม่กล้าทำเรื่องที่ไร้มโนธรรมเช่นนี้หรอกนะ
ข้าบอกเมื่อไรว่าเจ้าเป็นคุณวายาพิษ
ฮะ
จูไปหง เจ้ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร
กระหม่อมเพิ่งได้รับแจ้งมา ว่ามีคนเห็นพ่อค้าขายส้มแดง วางยาพิษในส้ม ทั้งยังขายส้มให้กับองค์ชายสิบแปดกระหม่อมสงสัยว่า มีคนชั่วที่จะลักลอบสังหารฝ่าบาทกับองค์ชายสิบแปด
ฮะ ใครจะทำร้ายพวกเราเหรอ
ใกล้ถึงวันคล้ายวันสวรรคตของฮองเฮาแล้ว ส้มแดงต้อง
ใกล้ถึงวันคล้ายวันสวรรคตของฮองเฮา ส้มแดงตงถิงเป็นสิ่งที่ฮองเฮาทรงโปรดที่สุด
เป็นสิ่งที่ฮองเฮาทรงโปรดที่สุด ทุกปีเวลานี้ น้องสิบแปดจะกินส้มแดงกับฝ่าบาทเพื่อระลึกถึงที่จากไป
ทำไมถึงรู้สึกว่าคำพูดนี้พี่เจ็ดก็เคยพูดมาก่อนล่ะ
ในวังมีคนรู้เรื่องนี้ไม่มาก หากกระหม่อมเดาไม่ผิด คนที่วางยาพิษ จะต้องเกี่ยวข้องกับฝ่าบาทและองค์ชายสิบแปดอย่างใกล้ชิดแน่นอน
ชูกุยหง เจ้าหมายความว่าอย่างไรบังอาจนักไม่มีหลักฐานแล้วมาใส่ร้ายรัชทายาทองค์ปัจจุบันเหรอ
จริงด้วยท่านพี่ พี่เจ็ดเป็นองค์รัชทายาทแล้ว เขาไม่มีเหตุผลที่จะวางยาพิษนะ
แล้วอย่างไร องค์รัชทายาททะเยอทะยานอำมหิตกว่าฝ่าบาทเปลี่ยนใจก็ไม่อาจรู้ได้ ฝ่าบาท คดีนี้เกี่ยวข้องกับการกบฏ เพื่อไม่ให้โจรฉวยโอกาส พระองค์อยู่ในตำหนักจะปลอดภัยที่สุด กระหม่อมจะส่งกองทัพเซียนอุยมาคุ้มกันฝ่าบาทในวัง
ชูกุยหง เจ้าคิดจะกักบริเวณข้าเหรอ
ปกป้องฝ่าบาท เป็นหน้าที่ของกระหม่อม
มาช้าไป
ฝ่าบาทมีรับสั่งให้ถอนกำลังทหาร เจ้ารีบส่งคนไปเฝ้าตำหนักบรรทม ไม่มีคำสั่งของข้าห้ามใครเข้าไป ผู้ฝ่าฝืนคำสั่ง ประหาร
ครับ
จำไว้ ไม่ว่าจะใช้วิธีอะไร ต้องให้เขาเขียนราชองค์การปราบปรามหนานเหิงให้ได้
ท่านไปทัพวอใจได้ใครจะต้องเอาราชโองการมาให้ได้
ครั้งก่อนเขาก็ลงมือล่วงหน้า ครั้งนี้ทำไมถึงลงมือล่วงหน้าอีกแล้วล่ะ กองทัพเชียนอีควบคุมวังหลวงได้เร็วขนาดนี้ หรือว่าฟาบาท
ต้องคิดหาวิธีช่วยฝาบาทออกมา
พี่ พี่ พี่เจ็ดพี่เจ็ด
ครับ เอ๊ะ จะมาอยู่นี่ได้ยังไง
เสด็จพ่อดึงดูดความสนใจของพวกเขาให้ข้าปีนออกมาจากโพรงสุนัข ก็เป็นแบบนี้แหละ เขาต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ
เขากล้ากักบริเวณฝาบาทเหรอเนี่ย
อ้าว
ไม่ได้การแล้ว ต้องรีบหาวิธีไปช่วยพระองค์
เดี๋ยว พี่เจ็ดฟังข้าก่อนนะ ตอนที่ข้าหนีออกมาเสด็จพ่อกำชับไปว่าอย่าให้ท่านวู่วามอย่าให้ท่านวู่วามทางตำหนักบรรทมเขาจะถ่วงเวลาเอง อีกอย่างเสด็จพ่อยังตรัสว่าท่านพี่เอ่อชูกุยหงเขาแค่อยากได้ราชองค์การปราบปรามท่าน ถ้าท่านเข้าไปก็เท่ากับเอาตัวไปถวายนะสิ
เขาพูดถูก ตอนที่ฝ่าบาทเกิดเรื่องครั้งแรก ในวังมีคนมากมายเห็นกับตา ว่าคือหนานรุ่ยที่ป้อนส้มมีพิษให้ฝ่าบาท
เอ๊ะ
แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกัน อาศัยแค่คำให้การของพ่อค้าคนหนึ่ง ยากที่จะทำให้ทุกคนเชื่อ
อะไรเนี่ยข้าเคยวางยาพิษเมื่อไหร่กัน
ชูฮุยหงวางยาพิษ ใส่ร้ายท่าน
ชูกุยหองเป็นคนวางยาพิษในส้มเหรอ เป็นไปไม่ได้เขาทำเรื่องแบบนี้ได้อย่างไรกันนะฮะ เมื่อครู่เขาเป็นคนปัดส้มหล่นเองเลยนะ
ถูกต้อง ทำไมครั้งนี้ฉุยกุยหงถึงเปลี่ยนแผนล่ะ
ถ้าเขาไม่ได้คาดการณ์แผนของพวกเราล่วงหน้า เขาก็ หรือเขาก็เข้าไปใน infinity เหมือนกัน
และสองครั้งก่อนที่เขาเกิดใหม่จะมีความทรงจำหรือไม่
มีแน่นอน
ฉะนั้นก็น่าจะเป็นเพราะเขารู้ข่าวอะไรล่วงหน้าทำให้เขาเปลี่ยนแผนการ
แต่เป้าหมายสุดท้ายของเขา
Infinity อะไรอะ
ก็คือฆ่าท่านด้วยตนเอง
เดี๋ยวนะทำไมข้าฟังไม่เข้าใจอะอินอะไร finity อะไรนะก็ก็เกิดก็ข้ารู้จักตัวอักษรแต่พอมารวมกันทำไมข้ายิ่งฟังแล้วยิ่งงงอะ
เรื่องนี้ไม่ค่อยอธิบายนะ ตอนนี้ข้าจะให้ผู้กุ้ย ส่งเจ้ากับพวกท่านแม่ไปหลบที่ฉานเจียงเย่ก่อน
ได้
สองครั้งก่อนพวกเราถูกขัดขวางได้ เป็นเพราะกำลังทหารไม่เพียงพอ แต่ครั้งนี้ข้าต้องไปหาคนผู้หนึ่งก่อน
เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าแอบส่งกองทัพเชียนอุยเข้าเมืองหลวงยังต้องการตราพยัคฆ์ทำไม
ข้าเคยบอกไปแล้ว ข้าจะฝืนชะตาฟ้าลิขิต
ฟังไม่เข้าใจเหรอฮะ แค่ทำฉากสำคัญให้เสร็จต่อให้อยากเป็นอะไรก็จะเขียนให้หมดเลย
เหตุใดท่านพ่อต้องลำบาก หากข้าเป็นฮ่องเต้ ท่านก็คือพระเจ้าหลวง ตำหนักเย็นที่กักบริเวณหนานเหิงในวังหลวง ท่านคุ้นเคยเป็นที่สุดแล้ว วันเวลาต่อจากนี้ ท่านก็พักผ่อนอยู่ที่นั่นเป็นอย่างไร
ชูกุยหง เจ้ารับปากว่าจะปล่อยข้ากลับไปนี่
หากท่านกลับไป โชคชะตาของข้าก็จะตกอยู่ในมือท่านอีกสิ
เจ้า
จากนี้ไป โชคชะตาของข้าต้องอยู่ในมือของข้าเท่านั้น หากท่านพ่อไม่อยากอยู่ตำหนักเย็นจริง ๆ นานเหิงเปลี่ยนซ่งอีเมิ่งให้เป็นมนุษย์สุกรในบทละครไม่ใช่เหรอ ให้จุดจบนี้เป็นของท่านแทน ดีหรือไม่
เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะใครก็ได้ รีบมาช่วยข้าที ใครก็ได้ ช่วยด้วย เร็ว จับจับชูเอ้ยเฮ้ยข้าคือเชียงหวีอ๋องพวกเจ้าทำอะไรเนี่ย
พาตัวไป
ชูกุยหงไอ้คนเสียสติเจ้าไมาได้ตายดีนะรอข้ากลับไปก่อนข้าจะเขียนให้เจ้าตายเป็นพันรอบเป็นหมื่นรอบเลย
น่าเสียดาย ท่านกลับไปไม่ได้อีกแล้ว
ข้าข้าคือเชียนหวีอ๋องพวกเจ้าคิดจะก่อกบฏเหรอปล่อยข้านะปล่อยข้าคือเชียนหวีอ๋องพวกเจ้าไอ้อืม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 นั่นเหิง
อย่าเสียงดัง
หนานเหิง ชูกุยหงเสียสติไปแล้วเขาเตรียมกำลังทหารห้าพันนาย พอถึงยามให้จะล้อมปราบ หากเจ้าอยากมีชีวิตรอดรีบแสดงฉากสำคัญกับซ่งอีเมิ่งให้จบ รอข้ากลับไปแล้ว
ยังคิดเรื่องนั้นอีก ฮะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าตายไปสองครั้งแล้ว
ตายสองครั้งเหรอเอ่อเมื่อไหร่กัน
ซ่งอีเมิ่งบอกว่า ครั้งแรก เจ้าถูกหลงหวงฆ่าตาย ครั้งที่สอง เจ้าถูกฉูกคุยหงฆ่าแถมข้าจะเป็นคนเก็บศพให้เจ้าอีก
มีวัฏจักรจริง ๆ ด้วย
ข้าจะบอกเจ้านะวัฏจักรครั้งนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว หากเจ้าอยากมีชีวิตรอด ก็ให้ความร่วมมือกับข้าจัดการฉูกคุยหงด้วยกัน
จัดการชูกุยหงเหรอฮะสมองจะมีปัญหาหรือไงเออข้าเป็นคนเขียนบทพิมพ์เป็นอย่างเดียวรบเป็นที่ไหนกัน
ก่อนหน้านี้เจ้าดูถูกตัวละครในกระดาษ
ข้า
ไม่อวดดีแล้วเหรอฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ไหนๆเจ้าก็มาแล้ว ก็ไม่ควรมาเสียเที่ยวใช่ไหมเจ้าช่วยข้าออกไปก่อนข้าจะไปซ่อนเอง ถึงตอนนั้นพวกเจ้าจะชิงอำนาจหรือต่อสู้ก็ทำไปข้าจะไม่ไปเป็นตัวถ่วงหรอก
เจ้ายังคิดหลบอีกเหรอ
ฮะ
นี่มันเวลาไหนแล้วลูกผู้ชายหรือเปล่า
เอ่อเอ่อ เอ่ออย่าพูดจาไม่น่าฟังแบบนี้สิอยังข้าน่ะเรียกว่ารู้จักตัวเองดีใช่ไหมล่ะ ก็ข้าเป็นแค่คนเขียนบทไม่ใช่พระเอกสักหน่อยไฮไลท์ตอนสู้รบฆ่าฟัน เก็บไว้ให้พวกเจ้าก็แล้วกันนะยานเหิง เหิงอ้าวโถ่เอ้ยข้าว่านะเหิงคนดี ในโลกแห่งความเป็นจริงเจ้าก็ทารุณข้าจนอนาถพอแล้ว อยู่ที่นี่เจ้าก็อย่าแกล้งข้าอีกเลย
ไม่ต้องพูดมากเนาะ
เออข้า
ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใคร วันนี้เจ้าต้องเป็นเชียนอุ๋ยอ๋อง
เชียนอุยอ๋องเหรอ
ดื่มน้ำก่อน
ขอบคุณ
นานเหิง ท่านยังทนไหวไหม ถ้าท่านทนไม่ไหวจริง
วางใจเธอะข้าทนไหว เจ้าอย่าบอกข้าเด็ดขาด ว่าอย่างมากก็แค่ตายอีกครั้ง แล้วค่อยเกิดใหม่ ข้าจะบอกเจ้าให้นะ ครั้งนี้ข้าจะไม่ให้เจ้าได้รับบาดเจ็บใด
ๆ ในเมื่อฉูกุยหง ตอนนี้มีกำลังทหารห้าพันนาย เชียนอีอ๋องก็ไม่ได้บอกว่าจะช่วยพวกเรา ท่านจะเอาอะไรไปสู้ฉูกุยหง ท่านอย่าบอกนะว่า อาศัยรัศมีพระเอกของท่าน
ๆ เจ้าก็บอกเองว่าข้าเป็นพระเอก พระเอกก็ต้องคิดหาวิธีแก้ปัญหาที่พระเอกจะคิดได้สิ
วิธีอะไร
ก่อนที่ท่านลุงจะถูกประหาร บอกว่านอกเมืองมีทหาร
ข้ายังมีทหารส่วนตัวอีกสามพันนายแอบประจำการอยู่นอกเมือง รอองค์ชายออกคำสั่งก็จะประสานทั้งนอกและใน
สาราว่าการเมืองค้นหาแต่ก็หาไม่เจอ ดังนั้นข้าจะให้เหยาเชียนพาพวกเทพทรติการ ออกหาเบาะแส ต่อให้ต้องพลิกนอกเมือง ก็ต้องหาพวกเขาให้เจอ
แต่ท่านเป็นคนเปิดปมความผิดเขา ทหารส่วนตัวพวกนั้นจะฟังท่านเหรอ
ข้าให้เหยาเชียนนำป้ายคำสั่งรัชทายาทไป จะคอยหลบซ่อนปิดบังชื่อแท้ไปตลอด หรือติดตามข้าไปปราบกบฏทำความดีชดเชย ข้าคิดว่าส่วนใหญ่จะเลือกอย่างหลัง ขอเพียงมีคนเข้าร่วมพวกเรามากขึ้น ก็จะมีโอกาสชนะมากขึ้น
คนมากขึ้น บางที ก่อนที่ทหารส่วนตัวพวกนั้นจะเข้าเมืองหลวง เราจะหาคนมากขึ้นมาช่วยพวกเราถ่วงเวลาชูกุยหง
จะไปหาที่ไหนล่ะ
อ่ะเหล่าขุนนางในสำนัก ชาวยุทธในยุทธภพ ชาวบ้านในเมืองได้หมดเลย